สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนการรับบริการหน่วยรังสีรักษาของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีกันนะคะ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่ง ลงทะเบียนเข้าห้องตรวจรังสีรักษาที่ห้องลงทะเบียนบัตรอาคารมะเร็งชั้นหนึ่ง เพื่อตรวจสอบสิทธิ์และเปิดสิทธิ์การรักษา ขั้นตอนที่สอง ยื่นบัตรนัดที่ห้องตรวจรังสีรักษาอาคารมะเร็งชั้นสอง ตรงจุดวางใบนัด วางใบนัดให้ตรงกับชื่อแพทย์เจ้าของไข้ ขั้นตอนที่สาม ผู้ป่วยชั่งน้ำหนักและวัดความดันโลหิตด้วยตนเอง และนั่งรอเรียกคัดกรองตามลำดับคิว ขั้นตอนที่สี่ พยาบาลตรวจคัดกรอง สอบถามซักประวัติ และสอบถามอาการความเจ็บป่วย ขั้นตอนที่ห้า ผู้ป่วยและญาติเตรียมความพร้อม และนั่งรอเรียกเข้าพบแพทย์ตามลำดับคิว ขั้นตอนที่หก ผู้ป่วยและญาติเข้าห้องตรวจพบแพทย์ตามลำดับคิว ขั้นตอนที่เจ็ด หลังเข้ารับบริการพบแพทย์แล้ว ผู้ป่วยและญาตินั่งรอรับบัตรนัด เพื่อตรวจติดตามอาการครั้งถัดไป ขั้นตอนที่แปด ขั้นตอนสุดท้าย ผู้ป่วยและญาตินำเอกสารใบเสร็จจากห้องตรวจไปยื่นที่ช่องการเงิน และนี่ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการรับบริการของหน่วยรังสีรักษาของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี